สวัสดีครับ อันนี้คือการวิ่งผลัดซูเปอร์แมนนะครับ
กล้องผมครับกล้องผม
บอไม่มึงใช่ ให้ใส่เทียวเดียว เออ ถอดออกก่อนตังเชีย ถอดออกก่อนวางเพื่อนวางเพื่อน ถอดวางเพื่อนวางเพื่อนวางเพื่อนก่อนวางเพื่อนก่อน เอาวางเพื่อนวางเพื่อน ถอดออกวางเพื่อน
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงกันเดี๋ยวกัน
อันว่ามันหัวแตวแตก วางเพื่อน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 
อีกฝั่งหนึ่งใส่ช่วยกันนะครับ กางเกงในเสียในแล้วก็กล้องผม ใส่แล้ว
วางเพื่อนเอาลงเอาลงก่อน
ที่ใส่
บอเอาลงหมดก่อนเลย
ให้วิ่งมาเปลี่ยนกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งช่วยกันนะครับ สองคนนะครับไม่ใช่สามคนนะฮะอีกฝั่งหนึ่ง
เวลาถอดทำถอดหมดเด้อ
คนที่ใส่แล้วให้วิ่งออกมา ถอดออกครับถอดช่วยกันแล้วก็ใส่ช่วยกันนะครับ
ยัง
แล้วคนที่สองก็วิ่งกลับไป วิ่งกลับไปแล้วก็ ไปเปลี่ยนช่วยกันนะครับผม ฮะเดี๋ยวเอาละบอก อ่ะกรรมการเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอดูกับผู้ช่วยกรรมการหน่อยน้องกระต่ายน้องกระต่ายเป็นผู้ช่วยกรรมการดูว่าใครจะ มันจะมีคนที่ มันจะมีเปลี่ยนทั้งหมด 4คนใช่ไหมแต่ละทีม4คนนะฮะ
ให้อะไรครับให้ครับให้อะไร
เรื่องกันยังไง เดี๋ยวจะเฝ้า
นี่คือ เสียอามจะใส่ได้ไหมก็ไม่รู้นะ
ท้องแล้วแล้วใส่ได้
เอาเชิญ ขอเองขอว่าฮอดบอก
อ่ะนะครับผม กติกานะครับผม แต่ละฝั่งจะมีผู้ช่วยนะครับฝั่งละ1คนนะครับถูกต้องแล้ว แต่ว่าคนที่จะใส่ชุดนะครับจะมีแค่2คนนะครับใส่ไปแล้วก็ใส่กลับนะครับใส่กลับจะไปนับ เส้นสีเหลืองฝั่งทางด้านขวาผมนะครับผม นั่นคือใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะนะครับผม หรือว่าเอา4คน 4 คนเนาะโอเคถ้าเปลี่ยนแล้ว มาถึงนี่คนที่เปลี่ยนกลับมาช่วยเพื่อนฝั่งเดิมนะฮะเข้าใจนะครับกลับมาช่วยเพื่อนฝั่งเดิมนะครับให้ได้ทั้งหมด4 คนนะครับถ้าใครครบแล้วให้ชูมือสูงๆนะครับ
สีเขียวคือหลายคนใช่
อ่ะ เดี๋ยวนะฮะสีเขียวสีเขียวทำไมหลายคนจังเลยครับเนี่ย ไม่เกี่ยวออกไปนะฮะ เอาละฮะกรรมการส่งสัญญาณ ตะขอต้องใส่กันครับผมให้ช่วยกันได้ครับ2 คน
เฮ้ยแต่ขอเราใส่ได้แล้วแป๊บซี่มั้
ฟังสัญญาณนกหวีดเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเอากล้องผมว่างไว้ก่อนครับกล้องผมผู้ใดใส่ไว้ อย่าเพิ่งใส่นะครับผมอย่าเพิ่งใส่นะครับ เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณนกหวีดจากกรรมการ เริ่มเกมได้ครับผม วิ่งผลัดซุปเปอร์แมนนางฟ้า ใส่ให้มันถูกทางเด้อกางเกงในครับเสียในอ่ะ เอาไปตายแล้ว อีตามึงคือแท้ โอ้ยตายแล้วแม่แหวงแม่แหวง ใส่ให้ครบนะฮะมีกล้องผมเสื้อในกางเกงใน ใครถอดออกแล้วให้กลับมาช่วยเพื่อนเหมือนเดิมนะฮะ ใส่ให้ครบนะครับใส่ให้ครบตะขอเกาะให้อยู่นะฮะตะขอเกาะให้อยู่นะครับ ถ้าตะขอเกาะบ่อยู่นี่ปรับเฝ้านะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมวกตัว
ใส่ตะขอด้วยนะฮะเสื้อในใส่ตะขอด้วยนะครับผม อย่าลืมใส่ตะขอนะครับ ถ้าบ่ใส่ตะขอปรับเฝ้าครับผม ก็ตายแล้ว เสียได้จังไงกางเกงได้ยังมาโหลดตำแท้ สีเขียวอย่าลืมตะขอนะฮะใส่ตะขอด้วยนะครับ
สั่นเลยเก่ง
โอ้ยมันคือกัดเท่หอยหอยสังเต้นทางรถแอร์แต่เนาะมัน ครับ สีส้มทำกางเกงในขาดปรับเปล่านะฮะ ใครใส่กางเกงในขาดครับผม
เสียอ้ำ
เสียอ่ะ โอ้ยว่าเป็นอย่างอนุโลมเพราะว่าจังไหนก็ขาด โอ้ย ใส่จังไหนมาใส่ขาดกางเกงในกันเลย อ่ะ ใครเข้าเป็นที่หนึ่งครับผมสีอะไรครับสีฟ้า ฟ้าชมพูขาวนะครับตามลำดับนะฮะฟ้าชมพูขาวที่หนึ่งที่สองที่สามครับ ส่งผ่านไปกับ เกมวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนนางฟ้า เก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับ เครื่องเกมนี้เยอะมากนะครับผู้การผู้จะเอาไปดมนะครับผม อันตรายนะฮะตัวนั้นอันตรายนะ
เรียบร้อยแล้วครับผญาชัยเกมครับ
เขียวนำโด่งเลยตอนนี้ โอ้ เอาละฮะสีเขียวนำเป็นที่หนึ่งสีชมพูตามมาที่สอง <laughs> จะไปทุบดาบเขา โอ้โห สีเขียวที่หนึ่งชมพูที่สองสีที่สามได้แก่สีอะไรครับ น้ำเงินนะครับผม
แรงมากเอาวัดอยู่เนี่ย
เขียว ชมพู แล้วก็น้ำเงินนะครับ ขอบคุณนักกีฬา บักแตงโมเก็บไว้ได้มือแรงบ่มีของหวานบักแตงโมเก็บไว้พากินมือแรง <laughs> เอาละฮะคู่ต่อไป